พบกันเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะแม่อ้อยจะพามาทำขนมไทยนะคะ นั่นก็คือขนมเปียกปูนมะพร้าวอ่อนนะคะ เดี๋ยวเราตามไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะจะประกอบไปด้วย แป้งข้าวเจ้า 300 กรัม แป้งมัน 100 กรัม เกลือ 1 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลมะพร้าว 250 กรัม น้ำตาลทราย 150 กรัมค่ะ ตัวนี้จะเป็นน้ำใบเตยนะคะ แม่อ้อยใช้ใบเตย 30 ใบค่ะ แล้วก็ใช้น้ำปูนใสนะคะ วิธีทำน้ำปูนใสก็คือใช้ปูนแดงนะคะนำไปผสมน้ำนะคะ คนแล้วก็รอให้เขาตกตะกอนนะคะ ใช้เวลาข้ามคืนนะคะแม่อ้อยทำทิ้งไว้ค่ะ ก็น้ำปูนใส 2 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็น้ำ 1 ลิตรค่ะ ทีนี้พอได้น้ำนะคะแม่อ้อยจะเทเอาเฉพาะน้ำใสๆนะคะ แล้วก็ใบเตยนะคะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วก็นำมาหั่นแล้วก็นำไปปั่นค่ะ น้ำที่เราใช้ปั่นใบเตยนะคะ เราใช้น้ำปูนใสนะคะ ผสมลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็มากรองค่ะ ก็ได้น้ำประมาณนี้นะคะ ทีนี้เรามาเริ่มนวดแป้งกันก่อนค่ะแล้วตอนที่กรองใบเตยนี้เราใช้ผ้าขาวบางกรองนะคะ พอเสร็จนะคะ เราก็จะนำมากรองนะคะ กรองอีกรอบนึงค่ะ เสร็จนะคะ กรองอีกรอบนึงค่ะ นี่นะคะ ทีนี้เสร็จเรานำไปตั้งไฟเริ่มกวนกันเลยค่ะ ค่อยๆกวนนะคะ เราจะใช้เวลาโดยเฉลี่ยนะคะ ใช้เวลาประมาณไม่เกิน 40 นาทีนะคะ กวนไปเรื่อยๆค่ะ ต้องกวนไปในทิศทางเดียวกันด้วยนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวแม่ขอกวนไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ห้ามวางมือนะคะ แล้วก็กวนไปในทิศทางเดียวกันนะคะ ตอนนี้แป้งเราเริ่มเปลี่ยนสีแล้วค่ะ คนไปเรื่อยๆนะคะ ห้ามวางมือนะคะ คนไปในทิศทางเดียวกันค่ะ แล้วเราอย่าใช้ไฟแรงนะคะ ใช้ไฟกลางค่อนอ่อนนะคะ ตอนนี้แม่อ้อยก็กวนมาได้ประมาณ 35 นาทีแล้วค่ะ นี่นะคะ ดูนะคะ ทีนี้เราจะเทสกันนะคะว่าใช้ได้หรือยัง นี่เราจะหยด ตัวนี้ลงไปค่ะ โอเค ใช้ได้แล้วค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ เขาจะจับเป็นตัวอย่างเงี้ยก็ใช้ได้แล้วค่ะ โอเค ปิดแก๊สเลย ทีนี้แม่อ้อยจะเทใส่ถาดนะคะ แล้วเราก็จะพักไว้ให้เขาเย็น แล้วเราค่อยมาตัดกันค่ะ โอเคนะคะ ทีนี้เราจะปล่อยให้เขาเย็นนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันต่อค่ะ ทีนี้เรามาตัดตัวขนมกันนะคะ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ตามชอบเลยนะคะ ดูเนื้อขนมของเรานะคะ เด้งมากเลยค่ะ นี่มะพร้าวของเราก็นึ่งเสร็จแล้วค่ะ เราต้องนำไปนึ่งนะคะมะพร้าวนะคะ เพราะว่าเขาจะได้ ไม่เสียง่ายนะคะ นี่ ทีนี้เราเดี๋ยวแม่จะพักให้เย็นนิดนึงค่ะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาคลุกกันนะคะ นี่นะคะ เวลาที่เราจะกินเราก็นำมาคลุกมะพร้าวแบบนี้นะคะ เนื้อขนมเรานุ่มมากเลยค่ะ นุ่มเด้งเลยค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ค่อยๆลอกออกทีละชั้น เราค่อยๆลอกออกทีละชิ้นนะคะ แล้วก็นำมาคลุกมะพร้าวแบบนี้นะคะ เรียบร้อยนะคะสำหรับขนม เปียกปูน มะพร้าวอ่อนนะคะ เรียบร้อยค่ะสำหรับขนมเปียกปูนมะพร้าวอ่อนนะคะ แล้วถ้าใครอยากกินแบบราดกะทิเราก็สามารถทำเป็นตัวน้ำราดกะทิได้นะคะ โดยที่สัดส่วนจะใช้ กะทิ 400 กรัมนะคะ แป้งข้าวเจ้า 2 ช้อนโต๊ะ เกลือครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็นำไปคนนำไปตั้งไฟนะคะ ค่อยๆคนไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าแป้งเขาจะสุกนะคะ แล้วก็เราก็เวลาที่เราจะกินก็นำกะทิค่ะ มาราด ตัวเปียกปูนของเรานะคะ เรียบร้อยค่ะ เช่นเคยนะคะ ถ้าคลิปนี้นะคะ มีประโยชน์กับเพื่อนชาว YouTube นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Aroijung by อ้อยอิงค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ